นนกุลเผยอาการล่าสุดแอฟและน้องปีใหม่หลังป่วยเข้าโรงพยาบาล ก่อนหน้านี้มีภาพของนางเอกสาวแอฟ ทักษอรพร้อมด้วยลูกสาวสุดที่รักน้องปีใหม่ ป่วยแพ็คคู่จนต้องเข้าไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาล ซึ่งก็มีหนุ่มคนสนิทอย่างนนกุลชานนท์คอยดูแลเคียงข้างไม่ห่าง และนี่ก็เป็นสาเหตุที่สาวแอฟไม่ได้ไปร่วมการแสดงความยินดีงานแต่งของเพื่อนอย่างวุ้นเส้นวิริฒิพา และก็ไฮโซนิก ล่าสุดได้เจอกับหนุ่มนนกุลทางรายการข่าวเที่ยงวัน ก็เลยไม่พลาดที่จะอัปเดตอาการป่วยของแม่แอฟและก็น้องปีใหม่ โดยนนกุลนั้นได้เผยว่าน้องปีแข็งแรงครับ ตอนนี้โอเคแล้ว แต่พี่แอฟเหมือนต้องเข้าแอดมิทเพราะป่วยไข้หวัดใหญ่ ซึ่งป่วยทั้งคู่ ส่วนตัวผมก็ไปเฝ้าตลอด ด้านคุณพ่อคุณแม่ก็มีฝากผลไม้ไปเยี่ยมบ้าง ก็ขอให้คุณแอฟและก็น้องปีใหม่ สุขภาพร่างกายแข็งแรง และก็หายไวๆนะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ